สวัสดีครับ จากร้านโคตรไอทียานยนต์นะฮะวันนี้เสนอจอ Android นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะฮะเพิ่งมาเลยตัวนี้ราคาไม่แรงด้วยเป็นสเปค RAM 2 ROM 32 CPU 8 Core นะครับรองรับใส่ซิมได้รองรับ Apple CarPlay รองรับ Android Auto ด้วยนะฮะเป็นUI รุ่นพรีเมียมนะครับของทางร้านเรานะฮะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ พรีเมียมก็ตามที่ผมเคยรีวิวไว้นะฮะโชว์เข็มไมล์เวลารถวิ่ง นาฬิกาเข็มทิศ Navigation พวกนี้ใช้งานได้จริงหมดนะครับ แล้วก็หน้า UI หล่อๆ แบบนี้เลยนะฮะลิขสิทธิ์ของทางร้านที่นี่ที่เดียวนะครับ ที่อื่นไม่มีแน่นอน แล้วก็มีบันทึกการขับขี่ตรงนี้นะฮะใช้รถไปกี่ชั่วโมงนาที ความเร็ว average นะครับความเร็วเฉลี่ยเท่าไหร่นะฮะใช้รถไปกี่นาทีแล้วชั่วโมงแล้วนะครับแล้วก็ max speed ตัวนี้ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่เขาจะบอกไว้ที่ หน้าการบันทึกหน้าคลิปการขับขี่ตรงนี้เลยนะฮะและสีเขียวๆตรงนี้นะครับพอเรากดเข้าไปครับ เขาจะบอกเลยว่ารถวิ่งไปไหนมาบ้าง อันนี้เราอยู่ในบ้านนะฮะมันจะขยิบขยือนิดนึงนะครับ แต่ถ้าวิ่งไปไกลมันจะเป็นแผนที่ดาวเทียมให้เราดูเลยนะครับนะฮะ กดออกกดย้อนกลับมาครับยันหน้า UI หน้า home screen ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะบอกเลยนะฮะรถจอดอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็วันเวลานะฮะตัวนี้ผมซื้อซิมมาใส่แล้วนะครับ ตัวนี้รองรับการใส่ซิมด้วย ผมใช้ซิม AIS นะฮะเป็นซิมรายปี ปีละ1,200นะครับ ตกเดือนละ100โคตรคุ้มเลยนะฮะแล้วรถเรา อ่ะ ด้านบนสังเกตนะครับ พอเราปาด tab bar ลงมาแค่ครั้งเดียวนะ บอกเลยว่าแบตเตอรี่รถอยู่ กี่โวลต์ตรงนี้เห็นไหมฮะจะบอกว่าWi-Fi Connect ไหมระดับสัญญาณ 4G เนี่ยความแรงของสัญญาณอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้ฮะจะบอกเลย แต่ถ้าเราจะไปใช้เขาเรียกว่าอะไร tab bar นะปาดสองครั้ง ก็จะใช้งานพวกนี้ได้หมดเลยนะครับเนี่ย อะไรบ้างเราจะ setting setup อะไรตรงนี้นะฮะใช้งานได้หมดเลย แล้วก็ด้าน ขวามือตัวนี้จะเป็นการตั้งค่านะครับ หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ที่เป็นตั้งค่า screen theme ตัวนี้นะครับ สามารถเปลี่ยน home screen ได้อีกหลายหน้าเลย แล้วก็โหลดไว้นะครับเนี่ยฮะชอบหน้าไหนก็กดเปลี่ยนกดทำได้เลยนะ edit ต่าง ๆ นานา interface ต่าง ๆ นะครับ อย่างนี้ตั้งเป็นแล้วแต่ใครชอบแบบไหนนะฮะตัวนี้ก็ปาดขึ้นมาก็จะเป็น หน้าเล่นเพลงอะไรพวกนี้ฮะเราจะสั่งเดินหน้าถอยหลังหรือว่าเล่นเพลงหยุดเพลงได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้า navigation ตรงนี้ก็เหมือนกันนะฮะเราอยากได้แอปอะไรที่มาโชว์หน้า home เราก็กด add กดเพิ่ม กด delete กด change กดเปลี่ยนได้เลยนะครับอ่ะมาดูกัน YouTube อยากดูอะไรดูความเร็วฮะ RAM 2 ROM 32 CPU 8 Core อ่ะจะดูคงดูข่าวดูอะไรใน YouTube กดดูตรงนี้ได้เลยนะฮะ เปิดเพลง เข้าไปแต่งเสียงครับ เราสามารถเข้าไป EQ เสียง Equalizer เสียงนะฮะโหมดฉากครับ ตัวนี้ระบบเสียงรองรับเป็น DSP เป็นดิจิตอลเต็มระบบเลย เสียงโคตรดีครับพี่น้องครับ เนี่ยอยากได้เสียงแบบไหน ปาดเอาลองดูดิ เราชอบแบบไหนล่ะ อะไรที่แม่งถูกจริตกับเรา และตรงนี้ครับเป็นพวกมิติเสียงในรถเราฮะ เราจะสามารถสั่งหรือว่าจะ delay เสียงในแต่ละ channel ลำโพงแต่ละใบเนี่ยเรา delay ได้เลยนะฮะเสียงจากด้านหน้า เสียงอยู่ด้านหลัง นะฮะภูมิภาค อันนี้ก็ เป็นการปรับ phase ลำโพงแต่ละใบ เนี่ยฮะ หน้าหลัง อยากได้แบบไหนสั่งได้หมด เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นพวก เสียงเบสนะครับ ความลึกของเบส สังเกตไหมว่าเนี่ยฮะเบสมากเบสน้อย ก็คือเรียกได้ว่าเสียง DSP เนี่ยเขารีดเอาประสิทธิภาพของลำโพงเดิมๆรถเราเนี่ยให้แม่งเจ๋งขึ้นไปอีกนะฮะเพราะว่าดิจิตอลเขาสามารถสังเคราะห์เสียงได้ขนาดนั้นแล้วนะครับ บางคนบอกเฮ้ยลำโพงเดิมๆเราเนี่ยแม่ง มันจะดีเหรอวะ บางคนแค่เปลี่ยนจอ ลำโพงก็เปลี่ยนแล้วครับผมนะหรืออยากจะอัปเกรดเพิ่มเติมก็ปรึกษาทางร้านได้เลยนะฮะค่าเริ่มต้นจะอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องเสียงนะนี่ข้อดีของYouTube ที่เราใส่ไปนะครับ สามารถเล่นเป็นพื้นหลังแบบนี้ได้ แล้วก็ อีกหนึ่งตัวนะครับ YouTube on TV จะเป็น YouTube ที่แอปพลิเคชันนี้มันจะไปอยู่ในทีวีออนไลน์ อยู่ในกล่อง media ต่างๆนะฮะหลายๆ คนไม่ค่อย ได้ใช้ทุกคนมี YouTube อยู่ในมือถืออยู่แล้ว ทุกคนมีมือถืออยู่แล้ว แต่ไม่ค่อยได้ใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ เราไปที่ลิงก์ด้วยรหัสทีวีนะเข้าไปตั้งค่าของแอปพลิเคชันตัวนี้ สังเกตเขาจะมีรหัสขึ้นมา แล้วเราก็ทำตามตรงนี้เลยครับ วิธีทำนะเราเข้าไปที่ YouTube มือถือของเรานะฮะแล้วก็ connect มัน ทีเนี้ยมือถือเราจะถูกสั่งเป็นรีโมทตามที่เขาสอนใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับให้ไปใช้กันนะฮะออกมาครับ AIS Play อันนี้จะเป็นแอปพลิเคชันทีวีออนไลน์ว่างั้น ตัวนี้มันฟรีนะ ใครก็โหลดได้ ถ้าท่านมีเครื่องจอ Android อะไรเงี้ยโหลดใช้ได้เลย แต่เราเห็นว่ามันดี เราก็โหลดใส่เครื่องไว้ให้ลูกค้านะฮะ จะดูช่องอะไร 3 5 7 9 11 หรือว่าช่องฟรีทีวีต่างๆเนี่ยแม่งมีช่องโคตรเยอะเลยครับพี่น้องครับ เนี่ยฮะดูสดๆกันเลยนะครับ เนี่ย3579จะดูคงดูข่าวดูอะไร สามารถเปลี่ยนช่องตรงนี้ได้เลย เร็วไหมเนี่ย ดูสิ ดูความเร็วสิ โคตรเร็วเลยครับ อันนี้เป็นใช้เน็ตจากซิม เดือนละ100ฮะ เนี่ยฮะทำแบบนี้ได้เลยนะครับ ดูความเร็ว และ บางคนบอกเฮ้ยแม่งเล่น2จอได้ป่ะ เป็นฟังก์ชันพื้นฐานอยู่แล้วครับ ตัวสเปคเริ่มต้นของร้านเราก็เล่น2จอได้ครับผม อันนี้เราจะดูYouTube อันนึง ดูทีวีอันนึง ดูแม่งพร้อมๆกันเลย เอาสิ เนี่ย เอาสิมึงแยกประสาทได้ก็ดูได้อะเอาดูการปฏิบัติการของ ความเร็วเครื่องแล้วกันนะว่า เราเปิด2อย่าง ดูเขาเล่น ไหลลื่น ไม่มีสะดุด ไม่มีหงุดหงิดครับ เนี่ย ราคาเบาๆด้วยนะ เดี๋ยวออกก่อนเดี๋ยวงงนะฮะ กดออกหน้า home เพลงยังเล่นอยู่นะฮะ ผ่านไป Netflix มีอยู่แล้วนะครับ True ID อันนี้ก็เป็นแอปที่เราโหลดเพิ่มเติมเข้ามา DSP อันนี้ก็ปรับแต่งเสียง ชื่อแอปพลิเคชัน อันนี้จะเป็นแอปกล้องนะฮะ เดี๋ยวผมขอออกก่อนนะ มันเล่น2จออยู่นะฮะ ไปดูกันแอปกล้องนะครับ เป็นกล้องเป็นอุปกรณ์เสริมนะ สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้เลย กล้องตัวนี้ก็ บันทึกไปที่ตัวกล้องนะฮะ มันจะไม่มาเปลือง memory ของจอ Android เลยนะครับ จอ Android ทำหน้าที่แค่แสดงผล สังเกตเขาบันทึกอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ อยากดูไฟล์ย้อนหลังกดดูได้ที่จอ Android แบบนี้เลยนะฮะ เราจะดูวันเวลาไหนนะครับ กดเลือกดูนะฮะ เราจะดูอะไรยังไงกดดูตรงนี้ได้เลยพี่น้อง นี่ครับ ง่ายนะครับ ดูวันเวลา นี่ไฟกลางคืน เราจะดูแบบ กอ นี่ฮะ นี่อย่างนี้ได้เลย เลือกลากได้เลยครับ นะติดไฟแดงไอเวน เนี่ย นี่ไฟกลางคืน กล้องหน้า กล้องหลัง แยกเป็นสองไฟนะฮะ นี่ไฟกล้องหลังนะครับ มีไหมเนี่ยรูปที่ออกถนนเนี่ย เยอะจัดนะฮะ อ่ะไม่เป็นไรช่างมัน ออกแล้วกันนะฮะ อันนี้ พอเราติดตั้งกล้องแล้วเนี่ย เราจะลองเข้าเกียร์ถอยดู โคตรชัดครับ แบบนี้เลยฮะเดี๋ยวลองถอยหลังดูฮะ ชัดไหมฮะ ชัดชัดแบบนี้แล้วกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยโคตรชัดเลยเป็น Full HD 1080p นะครับ เรียกได้ว่าเป็น High Definition ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังแล้วนะฮะ พวกโหมดวิทยุก็มีนะฮะ อันนี้ ของทางร้านนะครับ ผมก็ติดตั้งแอปกล้องวงจรปิด เราก็สามารถดูได้ผ่าน จอ Android แบบนี้ได้เลยนะฮะเวลาขับรถเราจะดูร้านเราก็กดดูสั่งงานตรงนี้ได้เลย เนี่ยดูความเสถียรนะครับ ดูความไหลลื่นนะฮะ อินเทอร์เน็ตนะเดือนละ100นะ แล้วก็สังเกตกล้องนะฮะ real time เลยนะครับ ผมมีกี่ร้านผมดูได้หมดเลยนะฮะกล้อง work นะฮะอยากได้แอปอะไรก็ดาวน์โหลดเพิ่มเติมเอานะครับ เนี่ยตัวเนี้ย เราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดใน Play Store นะฮะแอปต่างๆที่เราใช้งานกันบ่อยๆเนี่ยก็โหลดเพิ่มเติมมาไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ฮะ ของเล่นแม่งโคตรเยอะครับพี่น้องครับนะใครสนใจในราคาแบบว่าไม่แรงมากนะฮะแล้วก็ทำงานได้แบบล้ำๆแบบนี้นะครับทำงานได้ ไหลลื่นแบบนี้นะฮะแค่จอ Android ร้านโคตรไอทียานยนต์นะครับหนึ่งเดียวในไทยของเราไม่เหมือนใครแน่นอนนะฮะมาสัมผัสกันดูครับฝากกันไว้ด้วยนะฮะใครสนใจครับตัวนี้ครับ RAM 2 ROM 32 CPU 8 Core เร็วแรงไหลลื่น ไม่เกรงใจใครแบบนี้นะฮะสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ฝากไว้ครับ สวัสดีครับ